มองหารถอะไรกันอยู่นะครับ ทักถามได้เลยนะครับ สังเกตดีๆนะครับ หน้าจอของท่านมีทั้งเบอร์โทรและ ID Line ทักถามได้เลยนะครับ มีรถทุกแบบนะครับ ทุกตัวถัง สนใจแบบไหนใช้แบบไหนทักถามได้เลยนะครับ จะซื้อจะขายตีเทิร์นนะครับ ทั้งคอกทั้งตู้นะครับ ตู้เย็นนะครับ มีหมดนะครับ รถบัส ขนาดสั้นขนาดกลางขนาดยาวนะครับ หัวลากนะครับ ทั้งน้ำมันและก๊าซนะครับ ใช้แบบไหนถามได้เลยนะครับ หรือจะเป็นแบ็คโฮนะครับ รถตักหรือรถเครนสี่ล้อนะครับ เราก็มีนะครับ